ท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชาครับขอฟ้องครับขอฟ้อง เมื่อวานผมได้ไปเจอกับสสในพรรคร่วมรัฐบาลกับท่านคนหนึ่ง พรรครัฐบาลอันนี้ก็มีหน้าที่ต้องดูแล เรื่องราคาหมูนะ เขาบอกว่าทางใต้เนี่ย นะ ก็มีคนที่อาจจะนะสนิทกับพรรคกันเนี้ยมาก ได้ตุนหมูเอาไว้เก็บไว้ในโกดังเยอะมากเพื่อจะเกณฑ์ราคา ท่านนายกต้องเช็คครับเพราะผู้ชายคนนี้ เป็นคนที่อยู่ในวงในของพรรคอันนี้เลย แล้วก็ เขาพูดคล้ายๆกับว่าคนในพรรคเองก็รู้เรื่องนี้ ช่วยเรียกหัวหน้าพรรคเข้ามาคุย นะครับจัดทีมลงไปทางใต้นะครับคงไม่น่าจะหายากครับ ถ้าจะตัดสินใจหาหมูจริง แล้วก็ไปลงโทษคนที่ทำร้ายประชาชนไทยครับที่ตุนราคาหมูเพื่อจะเกณฑ์กำไรในความลำบากของพี่น้องชาวไทย